ครับ มื้อนี้น้องกินอิหยังนะ
กินอีหยัง เขาเอิ้นว่าอีหยังอะ อุ้ย ฮะ ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นเลย กินอีหยัง กินอีหยัง คือหยัง
มันบวมอันนี้
จับ จับสองมือ เออ นั่นล่ะ จับสองมือครับ เดี๋ยวมันก็เหี่ย เออ กินทั้งข้างมันตัวลูก แหนทั้งข้าง
แซ่บ เมื่อกี้จะกลับมาเยอะเลย
ดูดจวบจวบ เอาเลย พุ้นน่ะ เอาอีก อู้ พุ้นน่ะ ชีสยืดยืด พุ้นน่ะ ยืด
ตัวยังเนี่ย
กินอีก ยืดยืดเลย ยืดยืดเลย พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ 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 แซ่บบ่ลูก พุ้นน่ะ คือหยัง คือหยัง ชีสยืดยืด ระวังมันเหี่ยเด้อน่ะ
ตรงนี้จ้ะ โอ้
อย่า มันสิเหี่ยเด้ล่ะ มันสิบ่ได้กินเด้ค่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ มันเหี่ย กินเลย ใส่ปากเลย โอ้โห ระวังมันเหี่ยเปื้อนเด้อ พุ้นน่ะ นั่น นั่น มันสิเปื้อนเด้น่ะ
ฉี
ดยาตัวมันกัดเลย แซ่บหลายบ่
ครั้งแรกว่า
มันเป็นจั่งใด รสชาติมันเป็นจั่งใด
จืด
นัวนัว
นัวนัว
มันสิจืดจั่งใด มันก็นัวนัวเค็มๆ หน่อยหนึ่งตั๊ว พุ้นน่ะ เอาละบาดนี้ เอาละ